นี่นะครับ การเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ถูกระงับชั่วคราวนะครับ ถ้าเกิดอาการนี้เนี่ยแสดงว่ามันมีปัญหานะครับ คือ ไอ พี อินเทอร์เน็ตเรานะครับ มันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นมันจะถูกตัดออกจากเกมนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ เวลาถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ให้ไปลองเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ดูว่า ไอ พี เราเปลี่ยนจริงไหม หรือใครที่ยังสามารถใช้ ไอ พี Cafe ได้นะครับ ล็อกเอาท์ออกแล้วล็อกอินใหม่นะครับ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยว่า ไอ พี ของที่มันมีอยู่เดิมเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงออกไปนะครับ ซึ่งการแก้ไขปัญหาอันนี้นะครับ ผมแนะนำให้ติดต่อนะครับ ผู้บริการนะครับ ติดต่อผู้บริการอินเทอร์เน็ตของท่านไม่ว่าจะเป็นอาทิเช่นนะครับ ที โอ ที เป็น True เป็น เอ ไอ เอส หรือยี่ห้อต่างๆนะครับ ให้เขาทำการรีเซ็ตสัญญาณให้นะครับ หรือให้เขาตั้งค่าในการตรวจสอบอย่างอื่นนะครับ ทำให้เราไม่ต้องมานั่งรี ไอ พี กันทุกวันนะครับ ครับ จากเมื่อกี้นะครับที่เราเจอปัญหาตัวถูกตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งบอกไปแล้วนะครับ วิธีการแก้ไขแก้ไขอย่างไรนะครับ คือต่อจากอันนี้เนี่ยไหนๆก็เกิดปัญหาแล้วนะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าเราจะมาบอกอีกสอง สองตัวนะครับ ที่มันมีปัญหาเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็สงสัยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ครับ อย่างแรกนะครับ อันบนเห็นข้อความแดงๆไหมครับ อันนี้จะขึ้นว่าไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ กรุณาหยุดใช้โปรแกรมช่วยเล่น อันเนี้ยมันหมายความว่าคุณโดน auto ban ซึ่งระบบของเกมเนี่ยเขาตรวจสอบจับได้ว่าคุณใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะครับ อาการของมันเนี่ยคืออะไร คุณเข้าไปเล่นได้ครับ แต่มันจะเด้งออก เด้งออก เด้งออกเรื่อยๆ ถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมเคยถามถามทีมงานไว้เนี่ย มันจะมีประมาณสี่ครั้งนะครับ ครั้งแรกอ่ะ มันจะโดนกี่นาทีไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็สุดท้ายครั้งที่สี่คือถาวรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปโดนตัวนี้เนี่ย คุณเข้าเล่นเกมแล้วคุณก็จะหลุดอยู่เรื่อยๆ คุณก็ต้องทำความเข้าใจตัวเองนะครับ ไปลองดูนะครับ ว่าคุณเปิดใช้โปรแกรมช่วยเล่นจริงๆหรือไม่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ถามคุยกับทีมงานมาเนี่ย เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เขาใช้โปรแกรมช่วยเล่นจริงนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ มันจะขึ้นว่าห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นเฉยๆนะครับ ไม่มีสีแดงแบบเป็นกล่อง ไม่มีคำว่าไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย เวลาใช้โปรแกรมช่วยเล่นที่ขึ้นมาตัวนี้เนี่ย มันหมายความว่าในเครื่องคุณเนี่ย มันมีโปรแกรมที่ไปแก้ไขหรือปรับแต่ง DirectX นะครับ เช่น Overwolf นะครับ หรือตัว นาฮิมินะครับ ซึ่งมันบางทีมันมากับโปรแกรม ที เอส สาม ที่คุณลงเอาไว้สนทนากันนะครับ คุณต้องไปลองดูว่าโปรแกรมเหล่านี้อยู่ในเครื่องคุณไหมเปิดใช้หรือเปล่านะครับ และเด็ดกว่านั้นนะครับก็คือ มันอาจจะมาจากการใช้มาโครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาโครเมาส์หรือมาโครโปรแกรมนะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมงานบอกยังไม่แบนนะครับ ยังไม่แบนนะครับ แต่ มันส่งผลทำให้ ตัวระบบในเกมเนี่ยมันมองว่าคุณน่ะเหนือมนุษย์ ความเร็วตรงเนี้ยมนุษย์ปกติทำไม่ได้นะครับ สมมุติว่าเขามีการตั้งค่าไว้ว่าเวลาคุณสับอาวุธ นะครับ จะสามหนึ่งจะ คิว คิว อะไรก็ตาม สมมุติตั้งไว้ร้อยหนึ่งถ้ามันความเร็วทะลุเกินหนึ่งร้อยแสดงว่ามันเกินที่มนุษย์ปกติจะทำได้ มันก็จะเด้งข้อความตรงนี้ขึ้นมาแจ้งเตือนคุณว่าคุณห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะครับ ซึ่งทางที่ดีเนี่ยคือการแก้ไขตัวคุณเองนะครับ ไม่เล่นมาโครได้ก็จะเป็นการดีนะครับ หรือมันมีอีกกรณีหนึ่งที่เคยเคยเกิดขึ้นแล้วผมเคยสอบถามทีมงานมา เช่น คุณคิวเวอร์ นะครับคิวเวอร์คุณเก่งจริงๆนะครับ แต่คุณคิวเวอร์คือหมายความว่ามีการยิงที่ เยอะมากและตายน้อยมาก ซึ่งระบบมันก็จะมี อัตราของมันอยู่นะครับว่า ถ้าเป็นแบบเนี้ยจะค่อนข้างค่อนข้างคล้ายโปร ถูกไหมครับ เพราะโปรเวลายิงหัวแตกหรือยิงอะไรเยอะๆเนี่ยมันจะ kill มากกว่า dead เยอะมากทำให้ระบบมองว่าคุณน่ะอาจจะใช้โปรแกรมช่วยเล่น แต่คุณยังไม่โดนแบนนะ คุณแค่ถูกเด้งออกนะครับ ถ้าเก่งจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคนะครับ แต่ว่ามันก็ทำมากันเพื่อกันไอ้พวกโปรตัวเนี้ยที่เข้ามาเล่น นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อีกกรณีหนึ่งที่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เห็นมีคนเยอะมากที่มีปัญหานะครับ คือตัวนี้ครับ อ่า ถ้ามันขึ้นมาให้กด yes no นะครับ ตอนนี้เป็นการเข้าเกมนะครับ เป็นการเข้าเกมให้กด yes no เนี่ย คุณต้องไปดูแอนตี้ไวรัสคุณครับ ว่าแอนตี้ไวรัสคุณเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ที่ผมเห็นมานะครับ อย่างแรกเลยคือ หนึ่ง คุณเปิดแอนตี้ไวรัสและแอนตี้ไวรัสคุณน่ะลบไฟล์คุณทิ้ง อย่างที่สองนะครับแอนตี้ไวรัสของคุณเนี่ยไปกักกันไฟล์ไว้ไม่ให้มัน run ทำงาน นะครับ มันแก้ได้สองวิธีก็คือ หนึ่ง คุณไปปิด แอนตี้ไวรัส สอง คุณไปแก้ไข การกักกันไฟล์นะครับ มันทำได้สองวิธีนี้นะครับ หรือถ้าเด็ดที่สุดก็คือคุณลบแอนตี้ไวรัสทิ้งนะครับ เพราะว่า แอนตี้ไวรัสที่คุณลงกันส่วนใหญ่เนี่ยที่มัน error เนี่ยเพราะคุณใช้ของ อ่าที่เป็นตัว test นะครับ แล้วก็ไม่ได้ต่ออายุเขานะครับ ตัว ตัวเนี้ยครับ มันมีอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าอ่าถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะขึ้นว่า อ่า run stem อะไรสักอย่างนะครับ อ่า run Steam นะครับ บอกว่าให้ run Steam นะครับ ซึ่งการ run Steam ตัวเนี้ยผม ผมเห็นการแก้ไขก็คือ ถ้าเป็นแบบโน้ตบุ๊กหรืออะไรเงี้ยให้เปลี่ยนอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ต ถ้า พี ซี ทำไม่ได้ทำยังไง รีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ โทรไปที่ศูนย์เลยครับ แล้วบอกว่ารีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ผมหน่อย ส่วนใหญ่นะครับที่ที่เจอนะครับที่ทีมงานเก็บข้อมูลกันไว้เนี่ยแล้วผมสอบถามมาเนี่ยก็จะเป็นอของ True นะครับ ซึ่งได้ข่าวว่า True เขามีการปรับเปลี่ยนอะไร ห้าจี ห้าจี อยู่ทำให้ ตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะกระตุกนะครับ หรือไปทำผลเกี่ยวกับ ปฏิกิริยากับไฟล์เกมนะครับทำให้ไม่สามารถเล่นเกมได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอให้เป็นคลิปความรู้นะครับ แล้วก็ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ